เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้อง
กับ เอามาเร็ว
เต่าไหล ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเค สวัสดีนะครับ กลับมาหาจ่าอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับ เพื่อนๆยังไงก็ฝากพวกมึงกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้ออยู่กับเกมเดิมนะครับ ของค่าย Pragmatic หรือว่า PP Sugar Rush นั่นเองนะ เล่นรอบที่แล้วนี่ ไม้สุดท้าย 7,500 แม่งโคตรติดใจเลยตัวคูณแม่งโอ้โหเต็มแถวเต็มกระดานเลยนะ แต่ก็ถอนแล้วนะเล่นทุนแบบ soft ๆนะมากงานก็เหลือไว้ 643 บาท ทุนน้อยกำลังดีนะครับเพื่อนๆเล่นไปต่ำๆมั่งมาแก้มือกันหน่อยรอบแรกทุนสูงขาดทุนประมาณ 4,000 นะครับเพื่อนๆก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับ ก็เป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้ เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาหรือได้เทคนิคดีมาเขาก็จะมาแชร์มาแคปมาโชว์กัน พูดง่ายๆเพื่อนๆคนไหนเล่นเกมแตกเราก็ เปิดกลุ่มอ่านกลุ่มดูก่อนนะเห็นใครแตกเล่นตามเลยอยู่กันเยอะมาก 2,000 กว่าคนนะครับเพื่อนโคตรเยอะเลย แต่หลักๆนะครับจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกคนละ 7 รอบนะครับเพื่อน3ค่ายหลักๆก็ PG PP แล้วก็ joker นะครับแต่มันก็ไม่ 100% นะครับของเว็บนี้เป็นเรื่องปกตินะ มีได้มีเสียถือเป็นเรื่องธรรมดาเลย ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ มา ไป bet 5ก่อน รอบไปแล้วติดใจไม้สุดท้ายนะครับเพื่อน โอ้โห จ่ายแม่งโคตรอลังการ ว่าทำไมคนในกลุ่มแม่งถึงติดใจนะครับพวกมึง ดาวเขียว เดี๋ยวกูเบาเสียงแป๊บหนึ่งนะ ไอ้ห่าเอ้ย หูแทบแตกไอ้สัตว์ ก็เพิ่ง ดูไฮไลท์ฟุตบอลนะ ไอ้สัตว์ฝรั่งเศสแพ้ลูกหนึ่ง แต่มันเข้ารอบไปแล้วนะ แต่ที่สำคัญออสเตรเลียนะครับ เอเชียบ้านเราเข้ารอบเฉย เหลือจะเชื่อ เดนมาร์กอีริกเซนกูก็เรียบร้อยตกซะแล้ว ได้กลับแมนยูก่อนเพื่อนเลย โอ้ยลานี่มา ดูดิ โอ้โห ทางซ้ายเต็มเลย ตอนนี้อยู่ bet 5นะ วันนี้จะปั่นล้วนๆ พวกมึง รอของฟรีไม่รู้จะลงไหม แม่งพีพีเข้ายากซะด้วย ฟรีเกมหนึ่งตัวสเก็ต ก็ยังเงียบๆอยู่นะครับ มีชุดหนึ่งเมื่อกี้คอมโบสวยๆเลย ต่อเนื่องดี ดาวเขียว ตาย แดง ยังไงลูก ม่วง เม็ดม่วงโซแลม คูณโพแม่งถ้าทุนหนานี่กูซื้อแล้วนะ จ่ายแบบนี้ ปรับไปดูด้วยนะครับเพื่อน จ่ายเริ่มดีแล้ว มาเบ12 แดงไอ้ เขียวยังไงต่อ มาขอตัวสัก10นะครับเบตนานเมื่อยมือนะ เก็บนี้ตามเล่นได้นะ ตามเล่นได้เลยช่วงนี้กำลังมาดีเลยนะในกลุ่ม หลายคนมากๆเริ่มแตกนะครับ ตอนนี้ของสล็อตก็เหมือนว่าช่วงไหน PG แข่งก็ลงเปลี่ยนค่ายนะครับเกมเยอะแม่งไอ้ห่าจะเป็นหมื่นมั้งเกม ถ้าเล่นคนเดียวนี้เราไม่รู้เลยเกมไหนมาไม่มานะเกมไหนแตกไม่แตก เพราะฉะนั้นกลุ่มลัคกี้จึงสำคัญมากนะครับ นี่เนี่ยผมก็ตามกลุ่มนะปั่นตามกลุ่มเอา ลัคกี้บ้างดูคนในกลุ่มแม่งเล่นเกมไหนแตกก็ตามเอา แดง ดาวเขียวกับหมีม่วง หมีแดง ผมชอบหมี เอ้ย หมีม่วง หมีม่วงคูณโปร หัวใจส้ม เธอ หัวใจกระดาษ <laughs> หมีแดง โอ้ยคอมโบเริ่มมาดีนะ นี่แต่ว่า ตัวคูณไม่โผล่ก็เท่านั้นนะครับนี่หมีทองหมีส้มมาอีกแล้วหัวใจ เฮ้ย โอ้ย เหลือ300แล้วไอสัตว์เล่นไปเล่นมาทุนหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว อยู่ที่ไป15ตอนนี้มีทอง ยังไงแดง โอ้โหขาดม่วง โอ้โห พีแม่งขึ้นเชื่ออยู่แล้วนะ ขึ้นเชื่อขึ้นชื่อนะ ฟรีเกมแม่งแข็งมาก โอ้โหโดยเฉพาะเกมแนวซื้อนี่ โอ้โหทำท่าจะจริงอีกแล้ว ไม่จ่ายเลย ขอสวยๆหน่อยดิ โอ้โห โอ้2ตัวแล้ว scatter 199มีส้ม แดง ยังไงต่อม่วงได้ไหม ขาดม่วง โอ้โห ทำท่าจะแย่กูไม่ชอบปรับ bet ต่ำด้วยนะ ตอนนี้อยู่ bet 15หรือ150หมีแดง คูณอื้อเลย เฮ้ยเอาไงดีวะ เม็ดม่วง ลายนี้แจมตัวคูณ ดาวเขียวสวย150ต้องแบบนี้ดิ300กว่า เขายังชั่วช็อตเมื่อกี้ คอมโบมันดี มาขึ้นมาหน่อยนะ16ค่อยๆเล่นนะทุนน้อย <laughs> โอ้โหน่าซื้อมากครั้งนี้เสือกพาทุนมาน้อยอีก ดาวเขียว มีแดง มีส้ม12โอ้โหขาดส้ม ก็ยังตามทุนอยู่นะครับเพื่อนๆ รอบนอกคอมโบหนักมีสิทธิ์เลือกได้นะดูทรงแล้ว แต่ให้ดีแล้ว ฟรีเกมดีที่สุด <laughs> เชื่อกูดิ เฮ้ยดาวเขียว ส้ม ไม่หล่น มีส้ม มีแดง ดาวเขียว คูณ4ยังไงโอ้โหได้คำนวณไม่มาเอ้าเฮ้ยได้แล้วที่ว่า โอ้โหหล่นอีกตัวหนึ่งโอ้โห ที่คอยรอคอยไอ้สัตว์ฟรีเกม7 นาทีโอ้หล่นที่4ตัวด้วย เอ้า แต่อย่าพึ่งรอบที่แล้วกูซื้อ 2-3 ไม้ขาดทุนทุกไม้ ดาวเขียวเม็ดม่วง ตัวไหนก็ได้ให้ไหลนะครับให้คูณแม่งล็อก โอ้ยอย่านิ่งดิ7หมุน เบส16โอ้โห โอ้ยอมยิ้ม โอ้ยตัวคูณอื้อเลยมีแดงเอาไม่ได้วะ มีส้ม คูณโพแล้ว โอ้ตอนนี้เหลือ4หมุน โอ้โห154ตอนนี้ลายนี้มาคูณเพียบหมีม่วงคูณ8ยังไงต่อโอ้โหยังไม่ออกเลย หมีม่วง เอ้ย ม่วงมาคูณโอ้ตอนนี้คูณอื้อเลย โอ้ยขอเหลือ2หมุน โอ้โห คูณอื้อเลย หมีแดงคูณ28มาดาวเขียว4,300โอ้โห เม็ดม่วง42โอ้โห โอ้โหดาวเขียวคูณ48 4,691โอ้โหไอสัตว์ เหลือจะเชื่อ 5,400นี่เบ็ด16เองนะ โอ้ย ทุน600ตอนนี้ครึ่งหมื่น โอ้โหเหลือจะเชื่อดอกสุดท้ายดาวเขียวคูณ48โอ้โหสุดจัด Sugar Rush วันนี้ไม่ซื้อนะ ปั่นเข้าฟรีล้วนๆนะครับรอเข้าฟรีแล้วแม่งมาจริงๆด้วยมา4ตัวแต่ก่อนหน้านี้โอ้โหแบบ ได้ประมาณเท่าไหร่วะ400 300กว่าดาวเขียวหล่นคูณ48ดอกนั้น สุโขยต้องใช้คำว่าสุโขยนะครับเพื่อนโอ้โหทุน600ตอนนี้5,300โอ้โหแตกเละเทะครึ่งหมื่นนี่เหลือจะเชื่อนะครับเพื่อนๆนี่ข้อดีนะครับกลุ่มลัคกี้ไทม์เห็นใครแตกเล่นเลยเหมือนกูเนี่ยกูก็มาเล่นนะครับเพื่อนๆโอ้โหสุดจะคำไม่ใช่โอ้โหวันนี้เละแก้มือได้สำเร็จนะครับรอบที่แล้วขาดทุน 4,000 รอบนี้ได้ 5,000 นะครับทุน600โอ้โหอิ่มเลยอ่ะก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไรก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ